แผ่นดินไหวสะเทือนถึงสตง.เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ตึกถล่มค่ะ เพราะสิ่งที่ตามมาคือเอกสารงบประมาณของอาคารหลังนี้ที่ใช้งบก่อสร้างรวมกว่า สองพัน ล้านบาท โดยผู้รับก่อสร้างคือกิจการร่วมค้าระหว่าง China Railway Number สิบ กับบริษัทอิตาเลียนไทย บริษัทใหญ่ที่มีประสบการณ์รับงานภาครัฐหลายโครงการ อาคารแห่งใหม่ที่กำลังจะเป็นสัญลักษณ์ของความโปร่งใสกับถล่มลงมาก่อนจะสร้างเสร็จ ขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยเอกสารโครงการโดยเพจ Facebook ชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยในเอกสารนั้นปรากฏรายการครุภัณฑ์และสุขภัณฑ์ที่เตรียมจะติดตั้งไว้ในตึกแห่งนี้ค่ะ ซึ่งหลายรายการมีราคาสูงจนเกินความคาดหมายที่เปิดราคาขึ้นมาแล้วทำหลายคนถึงกับอึ้ง ไม่ว่าจะเป็นพรมห้องประธานรุ่นลุกส์แท็กกี้ผืนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท จำนวน สอง ผืน รวมราคาแล้ว สองแสนสองหมื่น บาท เก้าอี้รับรองแกะสลักมือปิดทองนำเข้าจากอิตาลี ราคาตัวละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท โถส้วมผู้บริหารชุดละ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท จำนวน เก้าสิบแปด ชุด รวมราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ที่ใส่สบู่ติดผนังชุดละ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาท รวมราคาแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ฝักบัวอาบน้ำชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บาท จำนวน สี่สิบสี่ ชุด รวมราคาแล้ว สี่แสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก บาท แต่เมื่อเปรียบเทียบกับราคาทั่วไปในท้องตลาดจะพบค่ะว่าราคาหลายรายการสูงกว่ามาตรฐานมาก เช่นฝักบัวอาบน้ำแบบทั่วไป ราคาท้องตลาดจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท แต่ในเอกสารนี้กลับระบุไว้ว่าชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บาท รวมถึงพรมหากเป็นรุ่นเดียวกันในราคาตลาด ราคาจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท แต่งบที่ตั้งไว้นั้นคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อผืน งบเหล่านี้ยังเป็นเพียงบางส่วนของงบตกแต่งภายใน ไม่ว่าจะเป็นครุภัณฑ์หรือสุขภัณฑ์ ซึ่งถูกจัดสรรไว้ล่วงหน้า ทั้งๆที่ตัวตึกนั้นก็ยังสร้างไม่เสร็จ หน่วยงานสตง.เปรียบได้เสมือนคนตรวจสอบเรื่องการเงิน เท่ากับว่าคือคนที่ควรโปร่งใสที่สุด แต่องค์กรที่มีหน้าที่ตรวจสอบงบประมาณของทุกหน่วยงานภาครัฐ กลับกลายเป็นหน่วยงานที่ตอนนี้ถูกสังคมตั้งคำถามค่ะว่าใช้เงินอย่างไรกันแน่ ใช้อย่างโปร่งใสแค่ไหน และจนถึงตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวใดๆต่อสื่อมวลชนถึงเรื่องราวต่างๆที่ถูกเปิดโปงออกมา